ตัวเองอะสวัสดีนะสวัสดีสวัสดีฉันนะกีดอ่ะ
สวัสดีเนี่ยฉันหายเงียนอะ เดี๋ยวกูอยากรู้
อี อี
หายเงียนเนี่ยมันเป็นชื่อพายุหรือมันเป็น
ใช่พวกเราเป็นพายุจรทำลายล้างถ้ามีอีกหนึ่งคนจะชื่อแคทเธอรีน่านะ
แต่ว่า หายเงียนเนี่ยมันเหมือนอาการเลยนะวันนี้ฉัน
หมายถึงเนียน หมายถึงเนียน
วันนี้ ฉันจะมารีวิวเครื่องสำอางเพราะว่าฉันอยู่ห้องของอาม
บายบายใคร
ฉันอยู่ห้องของอาร์ม makeup artist ชื่อดังของประเทศไทย
แล้วดูหน้าพวกเราเนี่ยใครแต่งให้พูด
เราจะรีวิวเครื่องสำอางดูช่างแต่งหน้าของเรา
นี่มาเลยมาเลยอ่า
มาเลยอา makeup นี่คือ
กูดูธรรมดาสุดแล้ว
อันนี้งานธรรมชาติงานใสๆนะคะสำหรับน้องๆที่แบบอยากจะแต่งหน้าไปงานปาร์ตี้
รับปริญญา
ต้องการความชิคหรือว่าแต่งหน้ารับปริญญาแต่งหน้าเจ้าสาวแต่งหน้าอะไรได้หมดเลยเพราะว่า
อันนี้เป็นสายเพื่อนเจ้าสาวหรือไม่ก็ไปกิน afternoon อันนี้แต่งหน้าไปกิน afternoon tea แต่งหน้าไปกิน afternoon tea เหี้ย
อันนี้เป็นแต่งหน้าเจ้าสาว เจ้าสาวแล้วก็เพื่อนเจ้าสาวโอเคปะ
แล้วปากกูเหมือนสุมา
เออ มาคือที่เราจำเป็นต้องใช้กันนะคะวันนี้เราใช้รองพื้นมันอย่า
ไม่ใช่หรอก
เราใช้รองพื้นที่แบบว่าเราซื้อมารู้จักแป้งเปียกไหมแป้งข้าวเหนียวทา
โอ้ยที่ที่ที่เขาเอามาทำขนมใช่ไหม
ใช่วันนี้เราใช้เราใช้แป้งเปียกทาที่หน้านะคะเป็นการรีวิวเครื่องสำอางยี่ห้ออะไรซื้อเอาก็ได้ซื้อแบบ
มึงใช้แป้งเปียกหรือใช้แป้งข้าวโพดอ่ะ
ใช้แป้งเปียกเพราะว่าแป้งข้าวโพดมันจะทำให้หน้าเรา
กูใช้ขี้เปียกอ่ะ
ที่เปียก
ไม่ไม่เหมือนแป้งอ่ะมันเหม็นอ่ะ
ไม่เธอ เธอหยุดฟังเธอรู้ไหมว่าการเก็บแป้งแป้งเปียกกับแป้งข้าวเหนียวต่างกันยังไงฉันจะแนะนำนะเธอต้องใช้แป้งเปียกยี่ห้อลูกหมูเฮ้ยลูกหมีเล่นลีลีข้าวสารรุ่นนี้
ลูกหมีเล่นหู
ไม่ใช่อันนี้ดีมากๆอันนี้
ลูกหมูก็เล่นหูเหมือนลูกหมี
อ่ะสำหรับรองพื้นเราจบไปแล้วแล้วต่อไปในเรื่องของสีหน้าที่สว่างบริ้งขนาดนี้เราต้องมีการเล่นสีสันของตานะจ๊ะอันนี้คือเครื่องสำอางคือเป็นเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
เป็น palette
นัคเครต
naked
ไม่อันนี้ไม่ใช่นัคเครตแต่อันนี้มันเป็น
อันนี้ naked
นัคคิดอันนี้เป็นของกอบซื้อมาจากสะพานพุทธโอเคปะก็เนี่ยเรา
naked palette
เราต้องเราต้องคำนึงถึงความเข้ากันของเรื่องของสีสัน
เมื่อไหร่ถึงคิวนางแบบมึง
อ่ะโอเค
위험해 So dangerous. 자꾸 나를 자극하지 마. 나도 날 몰라. 숨이 자꾸 멎는다. 네가 날 향해 걸어온다. 나를 보.